มาพี่น้อง มาถึงขั้นตอนวัดวัดแบบไหน สูตรนะ สูตรเราใบ พอหลังจากเราได้ไม้มาเนาะ เราก็มาแบ่ง ไม้เรายาวเท่าไหร่เราก็หารหก แบ่งให้ได้หกช่องพี่น้อง แบ่งให้ได้หกช่อง เนี่ยแบ่งไง ถ้าใครใครอยากได้ร้อยสิบเต็มก็ ร้อยสิบเต็มเลย ร้อยสิบเต็มนี่มันจะอยู่ที่ สิบแปดจุดสาม อันนี้ ไม้ไม้ท่อนนี้ ร้อยเจ็ดเซน เออไม้ท่อนนี้ร้อยเจ็ดเซน แล้วก็มาหารหกมันก็จะได้สิบเจ็ดจุด แปดสามนี่เราก็จะแบ่งแล้วก็ออก แบ่งขีดอย่างนี้ อันนี้คือช่องที่หนึ่ง เส้นนี้ให้นับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ปลายคือหกนะ ถ้าถ้าถ้าใครยัง ทำแบบนี้ไม่เป็น เอาไม้สี่เหลี่ยมนี่เลย แล้วก็แบ่งหกช่อง ก็คือเอา ร้อยเจ็ดเซนนั่นแหละ ร้อยเจ็ดเซนหารหกได้สิบเจ็ดจุดแปด หลังจากนั้น ลอตโต้ทำยังไง พอได้หกช่องแล้ว จึ๊บ พอได้หกช่องแล้ว วัดวัดช่องที่หนึ่งมาอีกสามนิ้ว ตัวนี้นะ สามนิ้ว มันก็จะเป็นตัวอุ้มลมนี่ไปทำอะไรก็ได้โค้งๆให้มันสวยๆเพราะตรงนี้เราจะถากทิ้ง แล้ว สันฟันลมเป็นยังไงสันฟันลม ไอ้ปลายนี่คือหกเด้อ สันฟันลมนี่เอา เอาหก หกนี่วัดแบบไหน วัดจาก จากนี่หน้าเนี่ยพยายามใส่ให้มันเรียบ เสมอกันดีๆเป็นฉากดีๆ เราจะวัด วัดเนี่ยลงมาด้านหน้านี่ลงมา หก แล้วก็จะติ๊กไว้ โอ้ย ก็อยู่ไกล จับตัวอย่างเงี้ย จับมาหกแล้วก็ติ๊กไว้ ปึ๊บ เก้า ติ๊กไว้ สิบสี่ ติ๊กไว้ สิบเก้า ติ๊กไว้ แล้วก็ยี่สิบเจ็ด ติ๊กไว้ ยี่สิบเจ็ด พยายามใช้ปากกาเพราะว่าตอนเรามัน มันจะได้น้อยแล้วตอนนี้ก็สุดไม้สุดไม้ก็คือสองนิ้ว โอเคสุดไม้สองนิ้ว มันก็จะมาเป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้ ปึ๊บ นี่นะ ใครพอมองออกไหมเส้นมัน นี่ อันแรกคือสุดไม้ ช่องที่สองนี่ยี่สิบเจ็ดช่องที่สามสิบเก้า ช่องที่สี่สิบสี่ช่องที่ห้าเก้า ช่องที่หก ก็คือหก เนี่ยมันจะเป็นเส้นนี้เส้นที่เราต้อง นี่แหละเป็นไม้ที่ล่องเหลือไว้คือตรงนี้ ด้านนอกนี่คือจะเอาทิ้งให้หมด จะเอาเลื่อยเลื่อยยนต์เล็กตัดออกนี่ หมดเลย อันนี้คือสันฟันลม นะสูตรนะกล้องเห็นชัดไหม จำไว้เลยปลายใบหก เก้าสิบสี่สิบเก้ายี่สิบเจ็ดแล้วก็ สองนิ้วสุดไม้มันจะเป็นอย่างนี้นี่คือสันฟันลมต่อ สันตาม สันตาม เห็นชัดบ่ สันตามนี่มันมีสองเส้นเด้อ มันมีสองเส้น เส้นใน เส้นแรก คือคือเราเราเราจะวัดจากนี้เราไปเข้าไป วัดลึกไปด้านนี้นะนี่คือหน้าไม้เนาะ หน้า อันแรกนี่คือห้านี่เราตัวเอานี่ช่องที่หกสุดนี่ ห้าทับหก เจ็ดทับเก้า สิบเอ็ดทับสิบสี่แล้วก็สิบเก้าทับสิบเก้า ช่องที่สองนี่สามสิบเอ็ดทับยี่สิบเจ็ด แล้วก็สุดไม้ ทันไหม ห้ามาวัดยังไงวัดเราวัด หน้าไม้เนี่ย เราวัดแบบนี้ วัดหน้าไม้เข้าไป เนี่ยถึงถึงให้บอกว่าตรงนี้เรียบๆเสมอกันตั้งฉากดีๆแต่พอเราเราใส่ มันดีๆปุ๊บมันจะตั้งฉากแล้วก็เอาเลื่อยวงเดือนเข้ามา ปาดมันลงไปมันก็จะเป็นฉากพอดี อ่านี่เราก็วัดมาห้า ติ๊กไว้พยายามใช้ปากกาอันนี้ เราตัวเอา marker มาทำคืออยากให้เห็นเห็นชัด วัดมาห้าแล้วก็ต่อจากห้ามันก็ แล้วก็จะมาวัดอีกหก หกเซนอย่างนี้ไงอันนี้วัดวัดก่อนวัดเจ็ดเจ็ดแล้วก็ติ๊กไว้แล้วก็ต่อจากเจ็ดไป มาวัดเก้าเนี่ยจะเป็นตัวนี้เนี่ยทับ อันแรกอันนี้อันแรก ช่องที่สี่ก็ วัดมาสิบเอ็ดก่อน วัดเข้ามาปุ๊บติ๊กไว้แล้วก็ต่อจากสิบเอ็ดแล้วก็มาวัดอีกสิบสี่แล้วก็ติ๊กไว้มันก็จะเป็นเส้นนี้ แล้วสิบเก้าเท่าสิบเก้า สามสิบเอ็ด นี่ตัวอุ้มลม แล้วก็สุดไม้ ตรงนี้แหละคือเราจะทาออกนี่นี่ นี่ทาออกให้หมดนี่ ที่เหลือก็คือนี่ ที่เหลือนี่นี่คือที่เหลือ อ่านี่ นี่คือเหลือตรงนี้คือทิ้งให้หมด เอา ใส่กบใส่ตรงนี้ก็เอา วงเดือนบาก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 แล้วก็ตีข้อออกตีออกข้อออก ประมาณนี้ นะสันตามลมมันมีสองเส้น ช่องปลายใบ ห้า วัดมาห้าปุ๊บแล้วก็ติ๊กไว้แล้วก็ต่อจาก จากห้าแล้วก็วัดอีกหก มันก็จะคือความหนาตรงนี้ก็มันจะมีค่าเท่ากับหก หกเซนนี่ปลายปลายยาวมา ความหนาตรงนี้มันก็จะเป็นเก้าเซนนี่หนาหนา ความหนาตรงนี้ มันก็จะเป็นสิบสี่เซนมันก็จะถูกลดทอนลงมาตามค่าความกว้าง ตอนนี้ก็สิบเก้านี่ คือเนื้อไม้นี่ตัวสุดท้ายนี่คือเนื้อไม้ตรงนี้ตรงตรงไหน ตัวข้างหน้านี่คือระยะเอียงออกไป ที่ที่เราจะอากออกทำให้ใบมันเอียง แต่จะไม่ให้เอียงมากคือ การเหลาไม้นี่มันทำให้ ใบพัดหมุนเร็วรอบจัดนะ แล้วก็สามสิบเอ็ด ตรงนี้ก็จะสุดไม้พอดี ยี่สิบเจ็ดนี่คือสุดไม่เป็นไรเอาไม้ ทันอยู่เนาะ ดีกลับไปกลับมาเด้อ ทำคลิปนานไม่ได้มัน มันโหลดไม่เข้าพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวอธิบายต่อๆไปเดี๋ยวจะมีภาพไป บอกสูตรตรงๆอีกอีกรอบหนึ่งนะ เอาแค่นี้นะวะ กล้องพอเห็นอยู่เนาะ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ